สวัสดีครับ วันนี้มานานะครับ มาดูข้าวดู เหลืองแล้วนะครับ แต่ยังยังยังเกี่ยวไม่ได้ ดีมากบรรยากาศดีมาก สีทองเหลืองอร่ามมากเลยนะครับ ดูแสงแดดภูผาซานนะครับ ให้แม่ ดู
พอมาเกี่ยวกับพอมาเกี่ยวกับไผ โอ้
สวยงามมาก
บ่แล้วเบิ่งแล้วเหรอบอก เดี๋ยวรถเกี่ยว เออ
ดูนะครับ สวยงามมากโอ้ my god ตัวแดดนะครับ
โอ้เกี่ยวเกี่ยวบนมือบอกนี่นะบ่หามาตอนบ่ายโอ้
แม่เขา งมปลาก่อนนะครับ
นี่เป็นล่ามหนองไปเลย ใช้ป่าบันดี จะโตเลยดิที่เบิ่งจะโตบันดีค่ะ โอ้ย เดี๋ยวป่า
ไม่ได้ปลาเข็งหน่อยบ่
เออมันก็ได้ดูดิ มันก็เบาแล้วจะตายอยู่แล้วเนาะ เป็นกระดูกเลย ไอ้คอก็เก่ง โอ้ก็เก่ง เอาคนได้ดูก็เก่ง
ตอนกำลังตกดิน ภูผาซาน วันนี้จะไปดูนะ วันนี้พาสำรวจดูทุ่งนา นะครับ เหลืองอร่ามงามตา ป่าน้ำ แห้ง ดูนะครับตะวันกำลังตกดินสวยงามมากบรรยากาศ ดูดูโอ้ไม่เลยนะครับโอ้ปลาค่อนนะครับ ปลาค่อนเดี๋ยวแม่จะลงไปเอานะครับปลาค่อนพร้อมยังแม่ พร้อมนะครับโอ้โหไส้เส้นใหญ่มากเลยเดี๋ยวจะเอาไปขายแล้ว ไม่มีเงินกินข้าว มาดูการจับปลาวิถีชาวนา นะดูนะครับโอ้ ปูตัวใหญ่มากเลย ไม่จะกระโซ่หรือวะอันนั้นไม่ไม่หัวนั่นนะขี้ตมหรอ
ปู
ปูเอาปูเอาจะตามงง
ปูอ่อนเนาะ
เออกับปูเอา ดูบรรยากาศโอ้ยสวยงาม สวยงามมากเลย ตะวันกำลังจะตกดิน โอ้ยเราจะไปโน่นนะครับ ดูแม่กำลังถือปลามา นกครับนก บรรยากาศดีนะครับ
ดีเดี๋ยวเราเอา ไปกิน ดี
โอ้สีสวยนะครับ โดยรอบดูบรรยากาศรอบโอ้ก็เหลืองเหลืองอร่ามนะครับ งามตาเป็นสีทองโอ้ตะวันกำลังตกดินนะครับอันนั้นภูป่าซานนะครับหรือว่าฟูจิเมืองไทยไม่มีใครตั้งผมตั้งเองนะครับ ตามแม่ไปนะครับวันนี้แม่จะพาไปหาปลานะครับ โอ้ย เองนะครับเราใช้รถเกี่ยว ใช้รถเกี่ยว กล้องอาจจะสั่นหน่อยนะครับ เพราะว่าเดินทาง ได้ยอดเนาะ โอ้บรรยากาศนะครับสวยงาม ท้องฟ้า ตะวันกำลังตกดินนะครับ วันนี้คลิปเดินชมทุ่งนานะครับ ไม่มีสาระอะไรอยากให้ชมบรรยากาศความสวยงามบรรยากาศของทุ่งนานะครับในฤดูเก็บเกี่ยว นะครับทุ่งนาสีเหลืองทองหลามนี้วันนี้มากับเอ่อเจ๊นะครับ เจ๊ใหญ่ จริงๆกล้องไม่สวยนะครับจริงๆนี้เหลืองเหลืองสวยมากแต่กล้องไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ กล้องไม่สวยอ้าว ถึงเถียงนาแล้วนะครับ คลิปนี้ก็ขอจบเพียงแค่นี้นะครับเจอกันใหม่คลิปหน้า
นี่มันก็แรงนั่งอยู่
นะครับบ๊ายบาย